เชิญชมข่าวนี้ด้วยตาท่านเองฮะสายฉีดก้นรู้จักนะในห้องน้ำจะมีสายฉีดก้นนี้ระดับดับจิตได้ห<ะ>ากเราลองฉีดแบบตรงๆรับรองว่ามีโอกาสจะไปสู่ขิดแน่นอนฮะน้ำมันแรงที่แม่แตงแม่แตงที่ไหนเชียงใหม่ฟังก่อน <c oughs> เดี๋ยวนะรีวิวสายฉีดก้นฮะเดี๋ยวันนี้สายฉีดก้นจริงเหรอสายฉีดก้นของแท้เ <c oughs> ขาเอาไว้ <c oughs> ให้คุณเนี่ยรดน้ำต้นไม้ป่ามันต้องฉีดก้นสิรดน้ำต้นไม้เขามีไอ้จูสปริงเกอร์ข้างล่างอู่แล้วอเ <c oughs> สายฉีดก้นรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่แรงมากมายสายดับเพลิงต้องเรียกพี่ถ้าฉีดทีน่าจะทะลุปากน่าจะลากไส้ออกมาได้หรือถ้าฉีดตรงๆรับรองแหกเพาะเพราะพี่ฉันชอบคอมเมนต์อ่ะคุณเพาะแหก ไสไม่แตกแล้วแจกทีวีคือคุณไม่ต้องเมมเลยถ้าเรานผูชกล้าฉีดเนี่ยรับรองว่าโอกาสที่จะเสียชีวิตมีความสูงมากเลยทำไมมันถึงแรงขนาดนี้ตอบไม่ได้มันอยู่ที่นี่ไหมแรงดันน้ำไหมแรงดันน้ำใช่ไหมเออใหมไปปรับที่ตัวสต็อปวาลปรับได้คุณดิฉันเพิ่งขึ้นเชียงใหม่ไปเหมือนกันคุณลองไปฉีดยังจะบอกว่ายิ่งสูงน้ำมันยิ่งเบา แสดงว่านี่แต่ทำไมที่นี่ปั๊มเขาดีเหลือเกินอ่ะหน่วยงานด้านประปาและชนประทานเชิญมาเรียนรู้งานต้องดูงานนะต้องดูงานบนดงบนดอย,ดอยม,อม่อนจ่งม่อนแจ่มนี่มาดูงานที่นี่หน่อยแต่นักท่องเที่ยวพิสูจน์ร่างก,กายตัวเองให้ดีก่อนละกันว่าจะกล้าฉีดหรือเปล่าถ้าฉีดตรงๆงเนี่ยดับจิตสู่ขิดแน่นอนนะฮะเออเป็นบรรยากาศเขารีวิวด้านล่างเขาบอกโอเคกีพังอากีคืออะไรกีเอาไม่ต้องตอบเกรงใจอยู่เหมือนกันอ่ะงั้นเดี๋ยวพาทุท่านไปทานอาหารกันหน่อยค่ะแต่ว่าครั้งนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆ

เขียเพราะว่าถ้ามันมาจากต้นทางแล้วยังดิบแบบนี้แล้วก็มีขามาด้วยของโปรดคุณสุภโชคครับไยวันนี้งดเนื้ออคุณเคยได้ยินเรื่องแมงมุมเพื่อนรักนะมเคยเนี่แหละฟีเตอร์เพื่อนรักของคุณสุภโชคเขาโอ้โหคือมีคนเขากาลังจะไปซื้อหมูบดเอามาทํากะเพราหมูสับเนี่ยแหละคุณผู้ชมแล้วจูู่ก็ไปเจอว่าขาพีคค่ะ ขาแมาลงสาบเนี่ยคุณผู้ชมมันอยู่ในหมูบทค่ะเธอบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ตลาดด้วยนะนี่ห้างแต่ห้างโโแล้วไม่ใช่ห้างธรรมดาห้างดังแห่งหนึ่งย่านชนบุรีบ้านพี่สถาปัตย์แล้วโอ้ยบ้านคุณอ่ะเออแล้วถ้าสมมติเขาไม่ได้ดูอ่ะเขาโกยโกยโกยมาแล้วมาผัดกะเพราเออเวลาเคี้ยวมันจะได้โปรตีนเพิ่มตรงเนี้มีขาแล้วหัวแล้วตัวมันอยู่ที่ไหนแส่วนอื่นอยู่ตรงไหนเช่วยหาด้วยนะคะเห็นแบบนี้เราก็ไม่สบาย <c oughs> ใจ